วันนี้เรามาอยู่ที่สวนลำไยนะคะ แต่อยู่ที่ไหนมารู้จักเจ้าของสวนเลยแล้วกันนะ ทราบมาว่าท่านเป็นแฟนพันธ์แท้คนที่ใช้โสมแดงชีวภาพของเรา มารู้จักท่านเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเนาะมาเยอะเลย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่เยาวลักษณ์สวัสดีพี่เยาวลักษณ์ก่อนนะคะคนที่พาเรามานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เขาถือว่าสั่งโสมแดงต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามารู้จักใครนั่งพี่เยาวลักษณ์
ผู้ช่วยโพสต์ค่ะ
ไหนคะท่านไหน
ท่านนี้ค่ะ
ผู้ช่วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยโพสต์นะคะ ค่ะผู้ช่วยตรงนี้คือเรียกว่าที่ไหนคะ
หมู่บ้าน
หมู่20ครับตำบลทุ่งมหาเจริญเรียกบ้านไร่เหนือพัฒนา
หมู่ 20 อ๋อบ้านไร่เหนือพัฒนาตำบลทุ่งมหาเจริญ
ครับผม ครับผม
สระแก้วเนาะ
ครับผมสระแก้ว
สระแก้วค่ะ
สระแก้วค่ะ เห็นพี่เยาวลักษณ์พูดให้ฟังว่าใช้โสมแดงประทับใจเลย ใช้กับลำไยและอะไรมั่งคะ
ใช้กับลำไยกับใช้กับมะละกอก็ดีนะ
มีมะละกอด้วย มี
สวนปาล์ม
ก็มีปาล์มก็ยังไม่ได้เคยใช้อ่ะเพราะว่ามันมีเวลาที่จะ
อ๋อนี่โอ้มีโสมแดงด้วย
ไปดูแลรักษา
ขวดนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช้คู่กัน
อ๋อ ใช้คู่กัน
คู่สองตัวตัวนี้
นิดนึงค่ะผู้ช่วยเข้ามาอยากรู้ว่าลำไยเนี่ย ผู้ช่วยเอาโสมแดงฉีดกี่ครั้งกว่าจะได้เก็บ
ปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สั่งของไม่ทันใจใช้ไป3 หน
สั่งของไม่ทันใจฉีด3 ครั้ง
ได้ไป3 ครั้งนะ
แล้วผู้ช่วยผสมยังไงฉีดช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงดึงดอกเขาเรียกกระชากดอก
เอาดึงช่อดอก
ครับก็ตัวเนี้ยมันได้ใช้2 หน
ค่ะ
โสมแดงมาไม่ทันตัวนู้นก็เลยมันกลืนหายไปงั้นเลยออกไม่
เอา ดึงช่อดอกไม่ทันฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ประทับใจไหม
ทันฝั่งนู้น โอเค
แล้วที่ว่าได้ผลเกี่ยวกับดึงช่อดอกในผู้ช่วยมั่นใจ ตัวไหน ตัว
ทั้งสองอย่างเลยคือใช้คู่กันผม
ใช้คู่กัน ผสมเยอะไหมคะ ฉีดแต่ละครั้ง
น้ำ1,000 ลิตร
ชุดนี้คือน้ำ1,000
ชุดนี้น้ำ1,000 ลิตร
ลิตร
ครับผมใช้ชุดเนี้ย 1,000 ลิตร
นะคะชุดนี้เลยน้ำ1,000 ลิตร
ใช้มาตัวเนี้ยเปิดดึงดอก2 หน
ใช้มากี่ปีกี่รุ่นแล้วคะตั้งแต่รู้จักโสมแดงมาเนี่ยนานยัง
โอ้ จะตก10 ปีแล้วมั้ง
อ๋อรู้จักตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้นเลยเมื่อก่อนเอามาฉีดมาเอาตัวเนี้ยมาใช้กับพริก
อ๋อ ค่ะใช้กับพริก
ตอนนั้นทำสวนพริกอยู่ตอนนี้ ก็ว่าดี
แต่ว่าขาดหายไปเนาะคือ
หายไป
คนเคยส่งไม่อยู่แล้วอย่างนี้นะติดต่อเขาไม่ได้
เขาไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่หลายปีแล้ว
แต่ตอนนี้มาเริ่มรู้จักใหม่เนาะ
ก็ เจอใหม่ก็ยังบอกว่าอยากหาตัวแทนที่มาส่งให้ง่ายๆไง
เอาจะได้ง่ายๆ
เวลาเราต้องการปุ๊บเราก็จะได้โทร สั่งของ
แต่แล้วผู้ช่วยโชคดีไหมคะทุกท่าน
เพราะว่า
โชคดีดี
โชคดี ก็นิดนึงค่ะผู้ช่วยอยากจะ ให้ผู้ช่วยให้ความมั่นใจนิดนึงว่าโสมแดงใช้กับลำไยเนี่ยประทับใจแล้วมันดียังไงเนาะเผื่อพี่น้องที่ทำสวนลำไยเนี่ยได้ดูคลิปวิดีโอนี้ นะคะเขาจะได้มั่นใจค่ะ
ครับ ก็ใช้โสมแดงแล้วเวลาเก็บเกี่ยวออกไปแล้วต้นมันไม่โทรม
อ๋อพอเก็บเกี่ยวต้นไม่โทรม
มันจะแข็งแรงไง คือใบของเขาจะอยู่ได้ ต้นไม่โทรมและแตกยอดอ่อนมายอด ดี
แตกยอดดีนี่นะ
พอเขา รากดีแตกยอดดีแล้ว
อันนี้ถือว่า
ฤดูการต่อไปนี่
ได้ที่ไหมคะเนี่ย
ฤดูการต่อไปนี่ก็คือ เขาจะมียอดใหม่ให้เราสวยๆดีๆไง
อ๋อ
ยอดสมบูรณ์ไม่โทรม
อ่ะพอเก็บแล้วต้นไม่โทรมนะผู้ช่วยว่างั้น
ไม่โทรม
แล้วก็แตกยอดออกมาได้ดีขึ้น
แล้วฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
นี่กะว่าเก็บแล้วก็จะกรีดเลย
ค่ะ
แต่งแล้วก็จะกรีดเร็วๆนี้
พอแต่งแล้วก็จะฉีดใหม่
ครับ
ถ้าเริ่มต้นฉีดใหม่เลยเนี่ยฉีดกี่ครั้ง
ก็เดือนละ 2 ครั้ง
ช่วงไหนมา ช่วงไหนมั่งช่วง
ช่วงแต่งกิ่งเสร็จก็จะกรีดเลย
แต่งกิ่งฉีดครั้งแรกนะคะ
ครับ
ครั้งที่สองล่ะคะ
ก็ ดูยอดโผล่ก่อน
อ๋อ
พอยอดโผล่มากรีดครั้งหนึ่งแล้วคือเราจะสะสมไว้ก่อนไง
ค่ะ แล้วก็ตัวตอนดึงช่อ
ดึงช่อเนี่ยต้องใช้แล้ว
เห็นวันนี้สั่งควิกฝาขาวด้วยนะ
ก็จะเรามาฟื้นต้นดูว่า
ค่ะ
มันจะเป็นยังไง
ดีค่ะเนาะยังไงผู้ช่วยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะสมแดง
โอ้ เป็น 100% เลยแหละ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเพราะว่าใช้
100% พี่เยาวรักษ์นะคะสุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาแล้ว
ยอดสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
ใช้มาแล้วลูกเขาหนึ่งลูกไม่ค่อยเบี้ยว
ใช้แล้วลูก
สองแล้วก็ไม่ค่อยแตกไม่เขา
เปลือกหนา
ไม่ค่อยเป็นโรคไง
ค่ะ ไม่เป็นโรค
ไม่ใช่
ภูมิคุ้มกันดี
ประหยัดช่วยประหยัดลดต้นทุนได้ ยังไงมั่งคะ
ก็ประหยัดดีคือไม่ต้องจำจี้จำชัยว่าต้องไปใช้นู่นมั่งใช้ไอ้นี่มั่ง
ไม่ต้องใส่หลายตัว
ไม่ต้องใช้หลายตัว
เราก็มีประเภทปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรมาเสริมมั่งตอน
ค่ะต้องมีเนาะค่ะต้องมีเสริม
เพราะว่าของเราไว้เยอะ
แต่ก็ประหยัดลดต้นทุนได้ด้วยใช่ไหม
ครับคือว่าเราต้องการแบบที่ว่าต้นหนึ่งเป็นตันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้นหนึ่งสองสามช่อ
แต่ก็
ของผมโอเคนะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ อย่างเงี้ยประทับใจเนาะ
จัดใจตัวนี้ถือว่า
เห็นไหมคะแต่ละช่อนะ เยอะมากเนาะ
สวยมาก
ตก
สวยมากเลย
20 ตะกร้าแล้วมั้งเกือบ20ตะกร้าเนี่ยตาก
วันนี้เห็นว่านัดคนงานเข้ามาเก็บด้วย
มาเก็บแล้ว
เนาะเดี๋ยวมีช็
ตัวนี้เหมา
อตที่คนงานเก็บนะ
ครับ ตัวนี้คนงานเขากำลังเก็บอยู่
ก็ สโลแกนกลุ่มโสมแดงของเราค่ะผู้ช่วย
ดีนะ
นะคะ ก็คือโสมแดง
ครับ
รู้จัก
ใช้
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
พี่เยาวลักษณ์บอกว่าไงนะ นิดนึง
รู้จักสมแดงแล้วรวย
รู้จักโสมแดงแล้วรว
แล้วรวย
ย ขอบคุณค่ะผู้ช่วยขอบคุณค่ะ
มันไม่ต้องจำจี้จำชัย